สุนัขจิ้งจอกกับแสงดาว สุนัขจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งชื่อ ฟิน นั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ดาวสวยจังเลย เขาคิด อยากจะเอื้อมมือไปคว้ามาเก็บไว้สักดวงจัง ฟินพยายามกระโดดสุดแรงเกิด เขาเหยียดขาหน้าเล็กๆของเขาขึ้นไปบนฟ้า แต่ดาวก็ยังอยู่สูงเกินไป ฮึบ อีกนิดเดียว เขาให้กำลังใจตัวเอง ทันใดนั้นนกฮูกเฒ่าผู้ใจดีชื่อ โฮวี่ก็บินร่อนลงมาเกาะบนกิ่งไม้ใกล้ๆ การจะไปให้ถึงดวงดาวน่ะ ต้องใช้ความพยายามมากกว่าการกระโดดนะ เจ้าหนู โฮวี่พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฟินได้ฟังดังนั้นก็มีกำลังใจขึ้นมา เขาออกเดินทางไกลปีนขึ้นไปบนภูเขาหินที่สูงชัน แล้ววิ่งผ่านป่าทึบ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ดวงดาวได้เลย ฟินเหนื่อยและท้อใจเขานั่งพักอยู่ ริมแอ่งน้ำใสแห่งหนึ่ง ขณะที่เขาก้มหน้าลงไป เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นดวงดาวระยิบระยับมากมายสะท้อนอยู่บนผิวน้ำ ฟินยิ้มกว้างออกมา อ๋อ เข้าใจแล้ว เขาพูดกับตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องจับดาวมาไว้ในมือจริงๆก็ได้ แค่ได้เห็นความสวยงามของมัน แค่ได้มีความฝัน ก็ทำให้หัวใจของเรามีความสุขได้แล้ว โฮวิบินลงมาหาเขาอีกครั้ง เห็นไหมล่ะ เธอกล่าวความฝันที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การเดินทางและการค้นพบต่างหาก ตั้งแต่นั้นมาทุกค่ำคืนฟินจะมานั่งมองดาวที่ริมแอ่งน้ำ เขาเล่าเรื่องการเดินทางของเขาให้เพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆฟัง และสอนให้พวกเขารู้ว่าความฝันที่สวยงามที่สุดคือความฝันที่เราเก็บไว้ในใจ